ชาลี อินทรวิจิตรที่มาของเพลงจำเลยรัก เพลงนี้จะดังที่สุด ถ้าไม่ดังผมเลิกแต่งเพลงเลย ประมาณปี 2503 ชาลี อินทรวิจิตรกำลังเป็นหนุ่มวัยฉกรรจ์อายุ 37 ปี เขาเติบโตและมีชื่อเสียงในฐานะนักแต่งเพลงประจำวงดนตรีชั้นนำในยุคสมัยนั้น นั่นคือวงดนตรีประสานมิตร ซึ่งอยู่ในความควบคุมของพันตำรวจเอกพุทธ บุรณสมภพ และพิบูล ทองทัศน์วงดนตรีวงนี้เป็นที่รวมของนักแต่งเพลงฝีมือดีหลายคน โดยชาลีได้พบและร่วมงานกับสมาน กาญจนผลิน ซึ่งเป็นนักแต่งเพลงที่เขามีโอกาสร่วมงานกันมากที่สุด บทเพลงที่รังสรรค์ขึ้นโดยบุคคลทั้งสองล้วนได้รับความนิยมและได้รับรางวัลเป็นจำนวนมาก วันหนึ่งของปีนั้น ระหว่างชาลีนั่งเล่นรัมมี่กับทีมงานอย่างสบายอารมณ์ รอคิวว่างอยู่หน้าห้องสตูดิโอแห่งหนึ่ง เพื่อเตรียมอัดเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องจำเลยรักต่อมาภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายในปี 2506 ชาลี อินทรวิจิตรได้กระซิบบอกสมาน กาญจนผลินด้วยอหังการของคนหนุ่มว่า เพลงนี้จะดังที่สุด ถ้าไม่ดังผมเลิกแต่งเพลงเลย ตามคำบอกเล่าของชาลีในหนังสือบันเทิงบางทีกับชาลี อินทรวิจิตร เจ้าตัวเล่าว่าวิธีการแต่งเพลงของเขากับสมานไม่ค่อยจะเหมือนกัน สมานจะถนัดในการนำเนื้อเพลงไปใส่ทำนอง ไม่ใช่เอาทำนองไปใส่เนื้อเพลงจำเลยรักที่จะอัดเสียงกันในวันนั้นก็เริ่มต้นแบบนั้นเช่นกัน เมื่อสมานมาตามเนื้อระหว่างรอคิวห้องอัดว่าง ชาลีเริ่มต้นเขียนท่อนแรกว่า เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองขุน ปรักปรำฉันเป็นจำเลยของคุณ นี่หรือพ่อนักบุญแท้จริงคุณคือคนป่า ผ่านไป 20 นาทีสมานกลับมาพร้อมแอคคอร์เดียน แล้วบรรเลงทำนองท่อนแรกให้ฟัง ชาลีถึงกับขนลุกซู่ด้วยความไพเราะ อีกครึ่งชั่วโมงต่อมาเนื้อเพลงท่อนที่สองก็เสร็จเรียบร้อย ไม่ขอคุกเข่าเฝ้างองอน แม้ใจขาดรอนขอตายดีกว่า ไม่ขอร้องใครให้กรุณา ไม่ขอเศร้าโศกาหรือบีบน้ำตาอ้อนวอนใครๆ มาถึงตรงนี้ชาลีมีไอเดียใหม่ขึ้นมา เพราะเป็นท่อนที่3หรือเป็นท่อนแยกของเพลงพอดี ชาลีจึงบอกให้สมานลองใส่ทำนองมาก่อนบ้าง แล้วเขาจะใส่เนื้อตามทีหลัง เมื่อสมานแต่งทำนองท่อนแยกกลับมา ชาลีไม่ชอบ บอกว่าไม่เพราะ เพราะทำนองคล้ายสองท่อนแรก ด้านสมานก็เถียงว่าเพลงเป็นบันไดเสียงไมเนอร์ ท่อนแยกก็ควรจะเป็นไมเนอร์ ชาลีเถียงกลับว่าเปลี่ยนเป็นเมเจอร์ไม่ได้เชียวหรือ ผิดกฎหมาย ถูกตัวหัวขั้วแห้งหรือเปล่า สมานบอกมันต้องทำสะพานทั้งเข้าออก ไม่งั้นคนร้องจะล่ม เขาหมายถึงการปรับจากไมเนอร์เป็นเมเจอร์จะต้องมีชั้นเชิง มีการเชื่อมแนวทำนองให้สละสลวย เปรียบได้กับสะพาน ไม่งั้นจะกลายเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับนักร้อง ถ้างั้นน้าหมานไปสร้างสะพานเพชรสะพานทองสะพานไม้ได้เลย ผมต้องการท่อนแยกเป็นเมเจอร์ ชาลีสำทับแกมสั่ง ครึ่งชั่วโมงต่อมาทำนองท่อนแยกที่พลิ้วหวานจากคอร์ดเมเจอร์ก็กังวานขึ้น คราวนี้ชาลีเขียนท่อนแยกด้วยความประทับใจสุดๆด้วยเนื้อหาที่สะท้อนถึงความสง่างามทรนงและมีศักดิ์ศรีสอดรับกับภาคดนตรียิ่งนักเชิญคุณลงทัณฑ์บัญชาจนสมอุราจนสาแก่ใจ ไม่มีวันที่ฉันจะร้องไห้ร่ำไรเพราะฉันมิใช่หญิงเจ้าน้ำตาถึงตอนนี้ล่ะที่ชาลีกระซิบกับสมานกลางวงรัมมี่ว่าเพลงนี้จะดังที่สุดถ้าไม่ดังผมเลิกแต่งเพลงเลย สมานได้ทีถือโอกาสถามต่อแล้วท่อนสุดท้ายเมื่อไหร่จะเสร็จล่ะชาลีเล่าว่าแกหลิวตาให้สมานอย่างกระยิมใจแทนคำตอบเพราะตอนนั้นชาลีกำลังคั่วไพ่สเปโตอยู่ใครทิ้งสเปโตแกน็อกมืดแต่แล้วเกมนั้นก็พลิกผันชาลีกลับถูกลบมืดเพราะมือเหนือเขากักสเปโตไว้ด้วยความฉับไวตามประสากวีเหนือเพลงท่อนสุดท้ายก็วาบขึ้นในสมองทันที กักขังฉันเถิดกักขังไป ขังตัวอย่าขังหัวใจดีกว่าอย่าขังหัวใจให้ทรมาให้ฉันเศร้าโศกาเหมือนว่าฉันเป็นเช่นดังจำเลยชาลีชื่อตัวละครสู่ชีวิตจริงสง่าอินทรวิจิตรเกิดเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2466 ที่ท่าฉลอมสมุทรสาคร เป็นพี่คนโตในจำนวนพี่น้อง3คนเขาเรียนระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนพร้อมวิทยามูลข้างเวทีมวยราชดำเนินแล้วไปต่อระดับมัธยมที่โรงเรียนอำนวยศิลป์พระนครจนจบมัธยมปีที่ 6 จึงเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟรุ่นหนึ่งมีบันทึกไว้ว่าด้วยเหตุที่บ้านอยู่ท่าฉลอมทำให้เด็กชายสง่าต้องมีน้ำอดน้ำทนในการเดินทางเพราะต้องขึ้นรถไฟจากมหาชัยมาวงเวียนใหญ่ก่อนจะต่อรถสาธารณะเข้าสู่พระนครชั้นในด้วยความรักในการแสดงและเสียงเพลงสมัยเป็นวัยรุ่นสง่าใฝ่ฝันจะเป็นนักร้องเขามีความชื่นชอบสถาพรมุกดาประกรณ์นักร้องประจำวงดนตรีทรัพย์สินของครูนาถถาวรบุตรเป็นพิเศษโดยแอบไปดูประจำที่โรงหนังโอเดียนจากนั้นขึ้นเวทีประกวดร้องเพลงประจำจังหวัดสมุทรสาครจนได้รับรางวัลชนะเลิศโดยหนึ่งในคณะกรรมการที่ตัดสินวันนั้นคือครูล้วนควันธรรมที่ต่อมาเขาขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์สง่าจึงได้ไปอาศัยบ้านครูแถวโบสถ์พราหมณ์มีโอกาสรู้จักลูกศิษย์คนอื่นๆของครูล้วนเช่นสุรสิทธิ์สัตย์วงศ์ซึ่งชักนำให้เขาก้าวเข้าสู่วงการแสดงในเวลาต่อมาปี 2492 สง่าเปลี่ยนชื่อเป็นชาลีอินทรวิจิตรอันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการแสดงในละครเรื่องเคหาสีแดงของคณะละครศิวารมณ์ละครเรื่องนี้มีสุรสิทธิ์สัตย์วงศ์และสุพรรณบุรณพิมพ์เป็นนักแสดงนำผู้แต่งเพลงประกอบคือสง่าอารัมพีและสุนทรียาณเวียงการโดยสง่าอินทรวิจิตรรับบทเป็นนักเรียนนายเรือชาลีด้วยเหตุนี้ท่านหญิงดวงดาวหม่อมเจ้าสวัสดิ์วัฒโนดมประวิตรเจ้าของบทประพันธ์จึงได้ประทานชื่อนี้ชาลีให้ใช้ตลอดไป เกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อนี้สง่าอารัมพีบันทึกไว้ว่าชาลีแต่เดิมชื่อสง่าอินทรวิจิตรเมื่อเขามาแสดงเรื่องเคหาสีแดงของท่านดวงดาวท่านทรงพอใจมากเรียกชาลีไปหาที่ร้านหยกฟ้าหน้าศาลาเฉลิมนครบอกว่าเธอแสดงเป็นนาวาโทชาลีสมบทบาทในนวนิยายเหลือเกินฉันมอบชื่อชาลีให้แทนชื่อสง่าจะได้ไม่พ้องกับหัวหน้าวงดนตรีซึ่งเป็นนักแต่งเพลงจากนักร้องเป็นนักแต่งเพลงจากคณะละครศิวารมณ์ชาลีย้ายไปอยู่กับคณะละครเทพศิลป์เขาผ่านงานเล่นละครและทำหน้าที่เป็นนักร้องสลับหน้าม่านละครทั้งนี้คีตาพญาไทผู้สันทัดเพลงลูกกรุงวิเคราะห์ว่าสาเหตุที่ชาลีอินทรวิจิตรหันมาแต่งเพลงมากกว่าที่จะเป็นนักแสดงหรือนักร้องน่าจะมาจากเหตุผลสำคัญคือการเกิดขึ้นของนักร้องรุ่นใหญ่สองคนนั่นเองครูสไลไกรเลิศนำเด็กหนุ่มมาสู่วงการเพลงสองคนถ้าจะเปรียบกับสมัยนี้ก็ไวจาบสดและซิงจริงๆคนหนึ่งเสียงร้องนุ่มนวลหวานซึ้งไพเราะเหมือนลมกระซิบคลื่นสุเทพวงศ์กำแหงอีกคนหนึ่งกังวานเสียงแจ่มชัดจัดจ้านผิวโหยสูงสุดต่ำสุดได้ไม่ต้องอาศัยลูกคอช่วยเขาคือชรินงามเมืองเปลี่ยนนามสกุลเป็นนันทนาครในเวลาต่อมาผมฟังเสียงเขาร้องแม้กายจะสงบนิ่งไม่เคลื่อนไหวแต่หัวใจฉันเดินทางไปสุดปลายฟ้าผมสัญญากับวันเวลาและฤดูกาลกับดวงดาวกระพริบในท้องฟ้าใสของคืนแรมผมจะเลิกร้องเพลงหันมาแต่งเพลงชาลีอินทรวิจิตรและสมานกาญจนผลินแต่งเพลงสวรรค์มืดเพลงประกอบภาพยนตร์ชื่อเดียวกันจากบทประพันธ์ของระพีพรเพื่อให้สุเทพวงศ์กำแหงร้องตามด้วยบทเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้เขาอีกมากมายอาทิเท่านี้ก็ตรมรักอย่างรู้คลายบ้านเราครวนส่วนชรินทร์นันทนาครก็ไม่ยิ่งหย่อนกันชาลีมีเพลงอย่างอาลัยรักไกลบ้านเรือนแพท่าฉลอมแสนแสบและอีกมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงอาลัยรักนับเป็นเพลงที่สะท้อนถึงความเป็นชาลีอินทรวิจิตรในด้านนักอ่านที่พร้อมจะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาแม้จะไม่ได้มีพื้นฐานจากการเป็นนักอักษรศาสตร์มาก่อนหน้าก็ตามโดยที่มาของเพลงนี้มาจากนวนิยายสงครามชีวิตของศรีบูรพาที่เพื่อนรักนักประพันธ์และนักต่อสู้ทางการเมืองสุวัฒน์วรดิลกหรือระพีพรส่งมาให้อ่านโดยชาลีสร้างสรรค์บทเพลงนี้จากถ้อยความไม่กี่บรรทัดในบทสุดท้ายของนวนิยายเรื่องนี้แม้มีปีกโผบินได้เหมือนนก อกจะต้องธนูเจ็บปวดนักฉันจะบินมาตายตรงหน้าตักให้ยอดรักเช็ดเลือดและน้ำตาครั้งหนึ่งชาลีอินทรวิจิตรเคยแสดงทัศนะต่อความเป็นไปของวงการเพลงอย่างแหลมคมว่าทุกอย่างเป็นของง่ายหมดใครที่แม้ขาดความรู้ทางด้านดนตรีก็โอ้อวดว่าข้าแต่งทำนองเองได้โดยไม่รู้จักโน้ตแม้แต่ตัวเดียวอนิจจากลกบเกิดในสาจ้อยผลที่ออกมาน่ะหรือก็ร้อยเนื้อทำนองเดียวอยู่นานปีดีดักแล้วถึงวันนี้ฉันกำลังถูกเจ๊กลากไปญี่ปุ่นลากมาหาความเป็นสัญลักษณ์ของตัวเองไม่พบแล้วอย่างนี้จะไม่ให้ฉันอาทรได้อย่างไรกลางดึกวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 ชาลี อินทรวิจิตร ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ผู้ประพันธ์คำร้องผู้กำกับภาพยนตร์ประจำปี 2536 จากไปอย่างสงบด้วยโรคชราวัย 98 ปี โดยฝากผลงานประพันธ์คำร้องเกือบ 1,000 เพลง ผลงานการแสดงและผลงานกำกับภาพยนตร์ อำนวยการสร้างภาพยนตร์เป็นจำนวนมาก